นี่คือวิลโลหิมะ ไม้ดอกน่ารักที่ปลูกได้ทั้งในกระถางและลงดิน จะจัดสวนสไตล์ไหน ก็เข้ากันได้หมดค่ะ ปลูกแบบกระถางเล็กไว้หน้าบ้าน ใต้ระเบียง หรือมุมโปรดในสวน เขาก็ยังดูพองฟูน่ารักเหมือนเดิม หรือถ้าอยากให้ดูเป็นธรรมชาติแบบญี่ปุ่น ก็ปลูกลงดินข้างน้ำตกจัดสวน เขาจะให้ฟีลสบายตาคล้ายสวนญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ทำบอนไซก็สวยนะคะ ใบเล็กระย้าเป็นชั้นๆ ยิ่งเลี้ยงยิ่งฟู เหมาะกับคนชอบงานต้นไม้สไตล์มินิมอล ช่วงออกดอกจะฟูนุ่มเหมือนหิมะเกาะกิ่ง ดอกบานทนนานประมาณ 4-7 วัน แล้วแต่สภาพอากาศ ยิ่งอากาศเย็น ดอกยิ่งอยู่ทนค่ะ และไม่ใช่แค่ปลูกประดับสวนเท่านั้น คุณยังสามารถปัดกิ่งมาแช่น้ำในแจกันประดับในบ้านได้ด้วย ทั้งแบบมีดอกหรือแบบไม่มีดอก ก็ให้ฟีลนุ่มละมุนไม่แพ้กัน วิลโลหิมะเป็นต้นที่ดูแลง่ายมาก แดดดี รดน้ำสม่ำเสมอ ก็สวยทั้งปีแม้อยู่ในไทยอากาศร้อน จะปลูกเล่นหรือปลูกขายก็ได้รับความนิยมสูงมาก ถ้าคุณกำลังหาต้นไม้ที่ทั้งน่ารัก ดูแลง่าย และใช้งานได้หลากหลาย วิลโลหิมะคือต้นที่ตอบโจทย์ที่สุดต้นหนึ่งเลยค่ะ